เมล่อน สำรวจดิมันมีอะไรไหมเนี่ย ดูดิ เนี่ยพัสดุมาส่งแล้วสำรวจดิมีวัตถุระเบิดไหม นะมีปะ มีไหมมี ไม่มีเหรอ ไม่มีใช่ปะ ไม่มีใช่ไหม แหม มีไม่มีใช่ปะไม่มีโอเค โอเคเยี่ยมมาก ไหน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 เอามือให้แม่หน่อยมือให้แม่หน่อย มือหนูอยู่ไหนมือหมาอยู่ไหนมือหมา เร็ว ทำความสัมพันธ์กันหน่อยดิวันนี้อ่าไหนดูดิ อือหืออือหืออือหือเหงาเหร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 อ เหงาเหงาจ้ะ โอเคแม่ไปก่อนนะลูกนะโอ้คันใหญ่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  คันมากเลยแม่ วันนี้หนูยังไม่อาบน้ำเลยหนูจะอาบน้ำหนูก็หนาวหนาวที่สุดเลยแม่หนาวมากเลย หนูเหงาด้วยนะวันนี้หนูเหงา เหงาจังเลยค่ะ หนูอยากไปเที่ยว หนูอยากไปเที่ยวค่ะ แม่ไม่เคยพาหนูไปไหนเลย หนูอยู่เฝ้าแต่บ้าน เฝ้าแต่บ้านทั้งวันเลยแม่จ๋า พาหนูไปหน่อยนะ หนูอยากไปหาผู้ชาย หนูอยากเห็นผู้ชาย นะแม่จ๋า เดี๋ยวแม่ไปก่อนนะแม่บายก่อนนะ เมล่อนแม่บายบายก่อนนะ เร็ว บายบายกันก่อนเร็ว เร็วลูก บายเลยแม่ไปก่อนนะถ้างั้นนะไปจริงด้วย บายบาย บาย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 สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ โอเค เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นจะสู้นกเหรอ นกพวกนี้มันเยอะจังเลยมาแย่งขนมเมลอนทุกวี่ทุกวันเลยเนาะ โอเค แม่ไปก่อนนะบาย